ครับ ในช่วงที่สองของรายการสังคมดีไม่มีขายนะครับก็เป็นช่วงของร้านอาหารที่มีคุณค่า จากง่วนเชียงนะครับก็ วันนี้คุณซาประสิทธิ์ศิริกุลนะครับกำลังติดต่ออยู่แต่แต่ไม่เป็นไรฮะตอนนี้อาจจะยังติดต่อขัดข้องอยู่แต่ผมมี ร้านอาหารที่น่าสนใจที่จะมาเล่าให้ฟัง ร้านหนึ่งนะครับก็เป็น ปรากฏว่าเวลาคนญี่ปุ่นเนี่ยบางทีนะที่ที่มาจากต่างประเทศเนี่ย พอมาปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่าเขาถามว่าอ่าอยากจะไปที่ไหนบ้างไปทำอะไรบ้างนะ เขาบอกว่า เขาอยากจะไปร้านสมบูรณ์ภัตตาคารเออ <laughs> นะฮะเขาก็ เออ ปรากฏว่าเเราก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงร้านนี้ขึ้นชื่อนักหรืออะไรก็เลยเข้าไปดูในเว็บไซต์อ๋อ สมบูรณ์เป็นอ่าอะไร ปูผัดผงกะหรี่สมบูรณ์นะที่มีอยู่หลายสาขาด้วยกันก็ปรากฏว่าอ่าก็โดยที่ใกล้เคียงก็พาไปที่ห้วยขวางนะฮะห้วยขวางก็เป็นร้านที่ปรากฏว่านักท่องเที่ยวเนี่ยไปเยอะมากแล้วก็ สามารถที่จะมีนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเนี่ยรับประทานอยู่ด้วยอ่าแต่ตอนนี้คุณซาเข้ามาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสัญญพงศ์ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน
อ๋อ โอเคครับอ่าเชิญครับเชิญนะวันนี้ คุณซา
เราได้พาไปรู้จักร้านอาหารสไตล์แต้จิ๋วแต้จิ๋วอยู่หลายอย่างด้วยกัน
ครับ
คุณสัญญพงศ์วันนี้เรามาพูดถึงขนมหวานและของหวานในสไตล์แต้จิ๋วแต้จิ๋วบ้าง
เอาเอาเอาเลยเอาเลย
คุณสัญญพงศ์พอจำได้ไหมครับว่าของร้านค้าที่ขายของหวานในสายแต้จิ๋วนั้นเนี่ย
อืม
ก่อนอื่นคือเขามักจะเรียกร้านเนี่ยว่าร้านเต้าถึงเคยได้ยินไหมครับ
เต้าถึงก็แน่นอนอยู่แล้วเต้าถึงก็มีอยู่ทั่วไปอะนะเต้าถึงร้อนเต้าถึงเย็นอะไรเงี้ยครับ
เต้าถึงเนี่ย มาจากรากศัพท์ของภาษาแต้จิ๋ว ออกเสียงว่า เต่าถึง
เต้าถึงฮะ
เต่านี่คือ
ถั่ว
เรียกใช้เรียกสารพัดถั่ว
อืม
ถั่วทึงก็คือน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำหวานหรือว่าน้ำซุปนี่ก็เรียกกันว่าทึง
ครับ
ในร้านเต้าทึงเนี่ยมีอยู่หลายชนิดด้วยกัน นะเราเริ่มต้นจาก ถั่วเขียวต้ม นะ คุณก็เคยรับประทาน
อ๋อนั่น
คุณเข้าไปในร้านเต้าทึงคุณจะเห็นหลายอย่างด้วยกัน นะ ที่เป็นหลักใหญ่เลยก็คือถั่วเขียวต้ม นะ ถั่วเขียวต้มเนี่ย โดยโดยหลักแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายไม่ว่าจะเป็น ดับร้อน หรือช่วยในระบบขับถ่าย แต่มีเคล็ด ย่อยๆอยู่ว่าการต้มถั่วเขียวนั้น เวลาต้มนั้น อย่าใส่น้ำตาลไปก่อนที่เม็ดถั่วเขียวเนี่ยจะแตกเม็ด ถ้าใส่ถั่วใส่น้ำตาลลงไปก่อนแล้วถั่วเขียวเนี่ยจะไม่แตกเม็ดนี่เป็นเป็นเป็นหลักของเอ่อ เม็ดถั่วเขียว อันที่สองก็มีสไตล์เดิมเหมือนกันในคล้ายคลึงกันคือ ถั่วแดงต้ม ก็เป็นของหวานนะครับ ก็กินแก้ดับร้อนในเช่นกัน ต่อไปเราจะเจอ มันต้ม มันต้มนั้นในช่วงหลังๆนั้นมีการประยุกต์มาเป็นใส่ขิงเข้าไปด้วย
อ่า
ก็จะมีรสชาติที่แตกต่างกันไปแล้วก็ขิงนี่ก็ช่วย ขับลม
ให้ให้ ให้ร้อนขึ้น
นะฮะ แล้วก็ตามมาด้วย เผือกต้ม
เผือกต้มอ่า
นะฮะ ผมเคยรับประทานนะครับ
พื้นๆทั้งนั้นน่ะเป็นอาหารที่
ของหวาน
ฮะ
ในลักษณะของวัฒนธรรมชาวแต้จิ๋ว
ครับ
พูดถึงเผือกแล้วเรายังมีเผือกอีกชนิดหนึ่งซึ่งช่วงหลังเนี่ยเขาจะเรียกชื่อค่อนข้างเพราะมากว่า เผือกหิมะ เผือกหิมะนี่จะ
อ๋อใช่
มีรับประทานตามภัตตาคารทั่วไป ก็คือเอาเผือกเนี่ยไปทอดให้สุก เสร็จแล้วมาคลุกกับน้ำตาลทรายขาวในขณะที่ร้อน พอน้ำตาลทรายขาวเนี่ยละลายแล้ว
ก็เป็น
เกาะอยู่ที่ผิวเผือกแล้ว
เป็นเกล็ดนะ
พอเย็นลงเย็นลงจะเป็นเกล็ดสีขาวหิมะคล้ายๆหิมะ ก็เรียกกันว่า เผือกหิมะ ตามภัตตาคารทั่วไปเนี่ยเป็นจานสุดท้ายของของหวานส่วนใหญ่เขาก็จะเสนอมาว่าเผือกหิมะเนี่ยน่ารับประทานอร่อยก็ทำภัตตาคารทั่วไปก็ทำได้ค่อนข้างอร่อยพอสมควร
ใช่ใช่มีร้านแถวข้างๆศาลเจ้าพ่อเสือ ก็ก็ใช้ได้ครับ
ครับ อ่า ทีนี้มาถึงลูกเดือยต้ม
อืม
อ่าลูกเดือยต้มลูกเดือยต้มนี่มีมานานมากแล้วสำหรับวัฒนธรรมคนแต้จิ๋วปกติคนแต้จิ๋วก็จะไปซื้อลูกเดือยมาต้มเองที่บ้านกินกัน ตามบ้านทั่วไป
ครับ
เป็นของของหวานหลังจากได้กินกับข้าวกับปลาไปแล้ว ถัดจากลูกเดือยต้มเนี่ย เรามาเป็นเต้าส่วน เต้าส่วนนี่ก็คือตระกูลของถั่วเขียว
ครับ
ก็คือถั่วเขียวเนี่ย ลอกเปลือกออก
ฮะ
แล้วก็เทาะให้แตกเป็นสองซีก แล้วก็ต้มใส่แป้งลงไปหน่อยหนึ่งพร้อมน้ำตาล แต่ว่าช่วงท้ายๆในยี่สิบปีหลังนี้ก็มีการใส่กะทิสดลงไปหน่อยหนึ่ง เพื่อให้เกิดความหอมหวาน เต้าส่วนนี่คงเคยกิน
อ่าแน่นอนอยู่แล้ว
ในร้านเต้าทุงนี้คุณก็ยังเคยคุณก็ยังจะได้เจอกับข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวดำนี่เคยกินใช่ไหมครับ
เคยเคย
อ่าทั้งหมดนี้ในร้านเต้าถึงเนี่ยนะจะมีกันเอ่อค่อนข้างสมบูรณ์แบบ ร้านเต้าถึงที่จัดว่ามีคุณภาพและอร่อยนั้นเนี่ย บริเวณถนนเยาวราชก็มีอยู่ร้านหนึ่งไม่มีชื่อร้านนะครับ อยู่ใกล้ๆกับธนาคาร ยู โอ บี สาขาเยาวราช ขายเฉพาะช่วงกลางวัน
แต่แต่ก่อนนี่มีเห็นมีทั่วนะตอนหลังหายไปเยอะเลย
อ่าน้อยน้อยลงไปเยอะแต่ว่าร้านนี้ขายกันมาห้าหกสิบปีแล้วก็ยังยืนหยัดกันอยู่มาถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน
อืม ครับ
นะ แล้วมาพูดถึงของหวานอีกชนิดหนึ่งที่เราคงเคยได้ยินว่า เขาเรียกกันว่าเชงซิมอี
ครับนี่ฮะอ่า
เชงซิมอีนี่ก็เป็นแป้งกลมๆนะฮะแป้งกลมๆแล้วก็หั่นออกมาเนี่ยคล้ายๆกับให้มีความบางคล้ายๆกับเหรียญบาทอย่างเงี้ยนะ
ครับ อ่า
แล้วก็ใส่เครื่องเข้าไปด้วยก็มีมันเชื่อมมีเนื้อขนุน มีเฉาก๊วยลูกเต๋า แต่แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมลงไป
ครับ
นะเชงซิมอีนี่ก็มาจากรากศัพท์ของภาษาแต้จิ๋วเช่นกันนะเชงซิมนี่แปลว่าสบายใจ
อ่า
อีคือลูกกลมๆอ่าก็มีมีความหมายเช่นกันว่ากินแล้วเนี่ยสบายใจ
ครับ
happy นะ ในของหวานของคนจีนทั่วไปนั้นเนี่ยมีโผล่มาอยู่อย่างหนึ่ง ของคนไหหลำ เรียกว่าโบ๊ะเกียเคยได้ยินไหมครับ
โอ้แต่ก่อนกินประจำอยู่ข้างๆโรงเรียนก็มีบกเกียเป็นแป้งกลมเป็นแป้งยาวๆใช่ไหม
อ่า แป้งแป้งเนี่ยเขาเอามาปั้นเนี่ยให้คล้ายๆกับลูกเจียมอี
ที่ครับ อ่าใช่ใช่
อ่าตั้งแต่โบราณแล้วเนี่ย เขาจะมีอ่าแป้งเจียมแป้งแป้งโบ๊ะเกียเนี่ยอ่า กับอ่า ออกมาเป็นร้อนนะครับกับน้ำน้ำน้ำเชื่อม แต่ในช่วงท้ายๆนี่ก็ประยุกต์มาเช่นกันว่ามีใส่เครื่องลงไปในพวกอ่ามันเชื่อมนะฮะ มีใส่เนื้อขนุนมีใส่ลูกบัว นะ
ไปหากิน
เพื่อให้ มีความหลากหลายในการรับประทาน
ตอนนี้ไปหากินในที่ไหนเนี่ยเยาวราชแล้ววะ
เยาวราชโบเกียผม ไม่ค่อยได้เห็นแล้วไม่ค่อยได้เห็นแล้ว
อืม
ถ้าเชงซิมอีเนี่ยนะ
ครับ
เจ้าดังๆที่ทำมาขายมานานแล้วถึงรุ่นหลานแล้วก็มีอยู่แถวแถวข้างแถวแถววัดไตรมิตร เรียกว่าซอยสุกร
อืม
อันนี้ก็ขายมาห้าสิบปีเช่นกัน
ชื่อชื่อร้านอะไร
ไม่มีชื่อร้านไม่มีชื่อร้านพอถึงสองทุ่มก็ออกมาตั้งร้านขาย
โอ้โหต้องสองทุ่มเลยครับ
นะ สองทุ่มสองทุ่มนะครับ
อืม
เอ่อความอร่อยอร่อยนั่นน่าจะเป็นที่เชื่อถือได้เพราะผมเคยจำได้ว่าสองทุ่มผมไปยืนดอเออยืนรออยู่เนี่ยจะมีมีมีคนค่อนข้างเอ่อเยอะพอสมควรที่เข้าคิวซื้อกัน
ใช่ซื้อไปให้บ้านต่างๆเขาเนี่ย
นะ เราเราพูดถึงตะกี้เราพูดถึงมันต้ม คุณคุณสัญญาพงศ์เคยได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เอ่ออย่างพ่อแม่เราเคยเล่าให้ฟังไหมครับว่า
ครับ
ในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สองนั้นเนี่ย
อืม
บริเวณ ซัวเถา ที่อยู่นั้นจะไม่มีช่วงนั้นจะไม่มีข้าวสารขาดแคลน
ครับ อ่าเขากินมันต้มกับข้าว
นะพวกคนจีนก็ไปขุดมันเนี่ยมาต้มกินกันแทนข้าวสาร
ครับ ใช่ใช่ใช่
กินกันจนจนจนขาบวม เพราะว่า สามมื้อของเราที่กินอาหารเข้าไปนั้นมันต้มนั้น ขาดวิตามิน บี สิบเอ็ด
อ๋อ
ซึ่งเราต้องการจะเข้าสาร
<laughs> มันไม่มีอ๋อ
ทีนี้ทีนี้ เราจะพูดถึงประเด็นมันต้มเนี่ยนะ
ครับ
ในในช่วงช่วงนั้นนี่ก็คือคนจนคนไม่มีจะกินเท่านั้นที่ไปขุดมันเนี่ยมากิน
ครับครับ
นะเพราะว่าผ่านมาถึง กรุงเทพในช่วง ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมานี้ถ้าคุณพอจำได้ในช่วงดึกดึกนั้นเนี่ยโรงแรมใหญ่ๆที่มีชื่อเสียงในช่วงดึกๆมีมีขายข้าวต้ม ก็จะขายข้าวต้มมัน
อ๋อ
ข้าวต้มเนี่ยผสมกับมันต้มอยู่ในนั้นเสร็จ
ครับฮะฮะจะมีข้าวต้มหลายรูปแบบด้วยกันนะฮะในการที่จะให้ลองกินดูมีข้าวต้มมันต้มด้วยใช่
ครับทีนี้ข้าวต้มมันต้มเนี่ย ที่ผ่านมานี่ถือว่าต้องคนมีกระตังกินกัน เพราะขายกันอยู่ในโรงแรม
ครับ
แต่ริมถนนเนี่ยจะไม่มีขาย
อืม
แต่จากเราก็มีความแปลกตรงที่ว่าจากของที่คนจนเนี่ยกินกันก็มาถึงยุคถึงคนมีกระตังกินกันในขณะที่เป็นของชนิดเดียวกัน
<laughs> ครับ
ในในขบวนการของกินของคนแต้จิ๋วนะที่เด่นแล้วอยู่มานานมากเลยณปัจจุบันนี้เรียกอยู่คือ เต้าหวย
อืมเต้าหวยโอเค
ของหวานที่กินกันอยู่เนี่ยเต้าหวยเนี่ยอยู่ยงคงกระพันที่สุด
ครับเพราะมันทั้งทั้งร้อนทั้งเย็นเนี่ยอยู่ในชามเดียวกันเลย
อ่าเต้าหวยนั้นเนี่ยมีความหลากหลายเพราะว่าเอ่อหนึ่งเนี่ยเขามีน้ำขิง
ต้องมีน้ำขิง ครับ
และเต้าหวยก็ทำมาจากถั่วเหลือง
ก็เย็นนะใช่ฮะนี่
อ่าถั่วเหลืองเสร็จแล้วก็มีอ่าปลาท่องโกทอดกรอบ
มีปลาท่องโก
โรยลงไป นะ
ครับ
เห็นว่าของหวานของเอ่อ สังคมชาวแต้จิ๋วนี่มีมากมายเหลือขนานับ นะ แม้กระทั่งบะหมี่เนี่ยคุณสัญญาพงศ์เคยกิน
แล้วก็
บะหมี่หวานไหมครับ
บะหมี่หวานเคยเคยแต่ว่าไม่ไม่บ่อย
อ่าบะหมี่หวาน
ครับ เป็นฮะเป็นของของหวานเหรอ
เป็นของหวานเป็นบะหมี่ละบะหมี่ละก็เอาบะหมี่มาลวกเสร็จแล้วก็ใส่ชามแล้วก็ในชามนี้จะมีน้ำเชื่อม
ทำ มาลวกแล้วใส่น้ำตาล เชื่อมโอเค
อ่าเสร็จแล้วก็อาจจะมีเติมไอ้พวกเครื่องลงไปที่เป็นของหวานอย่างเช่นลูกบัวเชื่อม
อ๋อฮะไม่มี
อ่าหรือเอ่อมันเชื่อม
อืม
บะหมี่หวานเนี่ยส่วนใหญ่จะมีขายอยู่ในช่วงหน้าเทศกาล ในหน้าเทศกาลตาม โรงงิ้วหรือโรงเจหรือ ศาลเจ้า
ครับ
นะครับ มีอีกมากมายทีเดียวเลยที่เกี่ยวกับของหวานของชาวจีน
โอเค
จริงๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะวาดมโนภาพให้ฟังว่าการขายเต้าหวยสมัยก่อนเนี่ย อาเจกเนี่ยจะแบกมาเนี่ยอยู่ข้างหน้าเต้าหวยเนี่ย จะอยู่แถบข้างหน้าส่วนไอ้ถังไม้ข้างหลังเนี่ยจะเป็นเฉาก๊วยนะครับ
อ่า <laughs> ชู้กันไปเลย
คู่กันไป อาเจกจะร้องร้องร้องตะโกนดังๆมาแต่ไกลเลยว่าเต้าหวยเฉาก๊วย
หัวเฉาก๊วยคู่กันเลยนะใครอยากจะกินร้อนกินเย็นก็ได้ ครับ
ทีนี้สมัยก่อนเขากิน เฉาก๊วยไม่เหมือนสมัยนี้กินสมัยนี้เฉาก๊วยเนี่ยเราจะหั่นเป็นลูกเต๋าแล้วก็ใส่น้ำเชื่อมแล้วใส่เครื่องอย่างเช่นเนื้อขนุนอย่างเงี้ย สมัยก่อนที่อาเจกขายเต้าหวยเฉาก๊วยเนี่ย เขากินเฉาก๊วยโดยการเอาทัพพีบางๆที่ตักเต้าหวยอันนั้นละมาตักเฉาก๊วยเนี่ยมาใส่ชาม
ครับ
เสร็จแล้วก็โรยด้วยน้ำตาลทรายแดง แล้วก็ให้ช้อนแล้วก็กินกันเลย
ครับ
ไม่มีใส่น้ำแข็งไม่มีใส่น้ำเชื่อมไม่มีใส่เครื่อง
อืม
นะ กินกันเลย
ตอนนี้ก็ยังมีเอ่อมีอยู่อยู่อยู่ทั่วๆไปนะฮะก็ถือว่าเป็นการประยุกต์มาจากของหวานของแต้จิ๋วเยอะแยะไปหมดนะฮะ
ครับ ของหวานคนแต้จิ๋วมีมากมายสมัยก่อนนั้นคนแต้จิ๋วนิยมที่จะทำของหวานกินกันในบ้านในช่วงเทศกาลไหว้เจ้า
ครับ
นะ เทศกาลไหว้เจ้านี่คนแต้จิ๋วเนี่ยส่วนใหญ่จะทำกันเองหมด ไม่ว่าจะเป็นขนมไข่ฟู นะ
อืม
คุณจำได้ไหมขนมเข่ง
ครับใช่
คนแต้จิ๋วทำเองหมด
ครับ
อ่าแม้กระทั่งขนมอีกชิ้นหนึ่งที่คนแต้จิ๋วเรียกว่าอิ๋วกล้วยนั่นน่ะก็คือเป็นแป้งห่อ
ครับ แล้วก็
ไส้นี่จะเป็นไส้ถั่วแดง
แล้วก็ไปทอด
อ่าแล้วก็ไปทอด
ครับ
อ่า
อ่า
จนถึงยุคหลังๆเนี่ยคนรุ่นหลังๆเนี่ย ลูกหลานชาวแต้จิ๋วนี่ผมเข้าใจว่าจะทำไม่เป็นแล้ว ของหวานที่ใช้ไหว้เจ้าหรือใช้กินกันในครอบครัวเนี่ย เข้าใจว่าจะทำไม่เป็นแล้วหรือแม้กระทั่งรุ่นลูกเรานี่บอกว่าจะให้มาต้ม ลูกเดือยกินหรือต้มถั่วเขียวกินนี่คงคงจะไม่เป็นละคงจะต้องออกไปซื้อเอาจากข้างนอก
โอเคครับครับคุณซา
อ่า
ครับ
ครับ
อ่าครับวันนี้ก็พอสมควรก่อนแก่เวลานะครับคุณซาฮะ
ครับผม
นะฮะก็
อ่างวดหน้าเราจะหาอะไรที่ มีความหลากหลายเกี่ยวกับสังคมชาวแต้จิ๋วมาคุยกันต่อ
โอเคครับต้องขอบคุณคุณซาประสิทธิ์ศิริกุลนะครับในช่วงร้านอาหาร
ขอบคุณครับ
ที่มีคุณค่ากับเงินเชียงครับ
ครับ
ค่ะ